สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาเก็บจุดธาตุลมเพิ่มเนาะตั้งแต่จุดที่ 18 นะครับ จนถึงจุดที่ 30 35 เลยแล้วกันเนาะจะได้ยาวๆไปเนาะโอเคไปเข้าเกมเลยดีกว่าครับไปเอาละครับผมก็มาเก็บกันต่อเนาะในส่วนของ ธาตุลมนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บพยายามให้เยอะที่สุดเนาะภายในวันนี้นะครับ เอาให้ได้ถึง 35 นะ ก็ไปเลยแล้วกันนะครับเอาละครับผมเจอแล้วนะอันที่ 18 นะครับผมเพื่อนก็อย่าลืมมาเก็บนะครับ อ่ะ อันที่ 19 นะครับ อ่ะ เห็นไหมเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นนะครับผม เมื่อกี้ 19 เนาะอันที่ 20 นะครับ อยู่ตรงนั้นเนาะเอาล่ะ อันที่ 21 นะครับอยู่บนหัวผมนะเห็นไหมอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำ quest แล้วเดี๋ยวจะได้ผ่านจุดนี้ไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรง quest ดาบนะ อ่ะ ก็จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับใครยิง ใครยิง ตรงนั้นใช่ไหมไว้ก่อน เอาละครับผมก็อันต่อไปนะก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมพยายามปีนขึ้นมาให้สูงนะครับแล้วเดี๋ยวก็ล่อนลงไปเก็บเอานะครับผม เซฟไว้ก่อน เอาละครับผม อีกอันหนึ่งนะก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวไปหาอีกกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเปิดแผนที่ด้วยไป เอาละครับผมก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับผมกลางทะเลเนาะเพื่อนๆเห็นแล้วไหมว่ามันอยู่ตรงนั้นนะครับ ในแมปแผนที่ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผม มาร์กไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวก็ไปเก็บจุดต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะมาเก็บ เจ้าตัววิญญาณเนาะเมื่อกี้ตัวที่1นะครับเอาตัวที่2ด้านนู้น เพื่อที่เราจะไปเอาธาตุลมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นะครับผม ธาตุลมอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เนาะ ไปเก็บต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทางด้านนี้เนาะ อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเก็บจุดที่25กันต่อนะครับไป เจอแล้วนะครับผม จุดที่25นะครับ ตรงนี้เนาะ จุดที่ 26 นะครับผม อันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม อันต่อไปก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ตรงนี้เลยเนาะ อันต่อไปนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับผม เพื่อนๆก็มาเก็บกันได้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมของธาตุลมนะอยู่ตรงนี้นะครับ ธาตุลมอีกหนึ่งจุดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเก็บนะครับ เอาล่ะตรงนี้นะครับผมอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเก็บด้วยกันนะครับผม จุดต่อไปนะครับก็อยู่บนคฤหาสน์ไม่ใช่สิต้องบอกว่าอยู่บนบ้าน สวนตรงนี้เนาะ จุดต่อมาก็ อยู่ไม่ไกลจากบ้านคฤหาสน์ตรงนั้นนะครับ เพื่อนก็เดินมาเก็บเอากันได้เลยเนาะ เอาละครับเพื่อนๆ อีกจุดหนึ่งนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เอาละครับผมก็อันที่35อยู่ตรงนี้นะครับผมใต้หน้าผาเนาะ เรียบร้อยแล้วครับเป็นอันครบเนาะ เอาล่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็ขอให้กด Like กด share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวที่เหลือ ผมจะมาทำ map ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมาเปิด map ทั้งหมดให้เนาะ ที่เหลือนะครับธาตุลมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับวันนี้นะ